ขนมเปียกปูนใบเตย วิธีเช็คแป้งนะคะ เมื่อกวนเสร็จได้ที่นะคะ ขึ้นมันวาวนี่ค่ะ เป็นวิธีที่เช็คแป้งนะคะ แป้งก็จะไหลจากพายลิดๆๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่แสดงว่าเป็นการที่ใช้ได้แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวุ้นนะคะ วุ้นสีพาสเทลนี่ก็คือจะไปร่วมงานบุญนะคะ เป็นวุ้นหวานๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ ก็จะมีรูปหัวใจนะคะ มาใส่ในตะกร้า นี่นะคะ ก็จะเป็นหลากหลายสีสัน ก็จะเป็นสีพาสเทลนะคะ วุ้นรูปหัวใจ งานนี้ก็เป็นงานบุญที่เราจะนำไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ในการเลี้ยงพระ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะของขนมวุ้นค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ เป็นวุ้นดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีการนำเสนอหลากหลายแบบนะคะ นี่ค่ะวุ้นดอกไม้ ตามมาด้วยนะคะ เปียกปูนแบบดอกนะคะ จะเป็นการจัดใส่จานเพื่อที่จะถวายพระนะคะ มีทั้งเปียกปูนมีทั้งวุ้นค่ะ วุ้นก็จะอยู่ในส่วนของจานรวมวุ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเปียกปูนแบบดอกแล้วก็มีกะทิสดค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับใส่บาตรพระค่ะ สวยงามไหมคะ นี่แหละค่ะ ขนมหวานบ้านปฏิมากรค่ะ สวยงามมากค่ะ และนี่ก็จะเป็นของหวานอีกค่ะ มีทั้งขนมชั้นเม็ดขนุนฝอยทอง ทองหยอดนะคะ มีหลากหลายแบบขนม นี่ก็จะเป็นขนมที่งานบุญเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นวุ้นอีกเช่นกันนะคะ นี่วุ้นก็จะมีหลากหลายแบบนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ